กรดไหลย้อนดีขึ้นได้ภายใน 90 วัน ไปฟังเคล็ดลับจากพี่เจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบเป็นคนนอนดึกชอบทำงานกลางคืน ก็เลยทานดึก ก็เลยมีอาการปวดท้องท้องอืด ระบบขับถ่ายก็ไม่ค่อยดีค่ะกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย แล้วก็มีการแสบท้องทรมานมากค่ะ ก็รักษาด้วยวิธีการที่ทุกคนใช้กัน ใช้ยาแก้ท้องอืด ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร เวลามีอาการ นั้นจะมีอาการเป็นกรดไหลย้อนมาประมาณสัก 10 ปีค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งญาติมาแนะนำให้รู้จักกับโปรแกรม Feel Great ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อค่ะ แต่ว่าลองเปิดใจดูค่ะ เพราะว่าอาการเจี๊ยบมันเกิดขึ้นหนักขึ้นและบ่อยขึ้น ก็เลยเปิดใจใช้ Feel Great เริ่มต้นจาก 30 วันแรก สังเกตตัวเองว่าอาการปวดแสบปวดร้อนที่ลำไส้ไม่มีนะคะ ใช้ต่อเนื่องจนจบโปรแกรม 90 วันค่ะ พบว่าอาการกรดไหลย้อนไม่เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ แล้วก็การขับถ่ายดีขึ้น อาการท้องอืดก็ไม่มี ถ้าใครมีอาการกรดไหลย้อนแบบเจี๊ยบ เข้าโปรแกรม Feel Great ดูนะคะ จะมั่นใจว่าอาการของคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ สนใจทักอุ๋ยนะคะ
อยากลดกรดไหลย้อนแบบพี่เจี๊ยบ ทักอุ๋ยมานะคะ